เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย เจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายเครื่องสังฆทาน และถวายต้นเทียนเพื่อเป็นพุทธบูชา ณ พระวิหารหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน แล้วเสด็จพระราชดำเนินออกมายังบริเวณพระธาตุหริภุญชัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระธาตุหริภุญชัย แล้วทรงพระดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ประทักษิณรอบองค์เจดีย์พระธาตุหริภุญชัยสามรอบ ในโอกาสนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ทอดพระเนตรการแสดงฟ้อนหริภุญชัย และทอดพระเนตรความคืบหน้าผลการดำเนินงาน โครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจ และความหวัง และเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ไปออกหน่วยรับการตรวจรักษาราษฎร ที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่ง ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จตามพระราชอัธยาศัย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ